โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ผม Shiro Kung นะครับนะสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักแล้วก็สวัสดีวัยรุ่น Blox Fruits ทุกคนกันด้วยนะครับแล้วก็วัยรุ่นใจเกเรทุกคนกันด้วยนะครับผมนะก็วันนี้นะครับนะใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับฝากกดไลค์นะครับนะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะนะครับนะกดไลค์ขอบคุณมากๆเลยนะขอบคุณจากหัวใจนะครับผมนะก็วันนี้เนี่ยนะครับผมจะมาทำซึ่งไอคอนเทนต์เนี่ยผมบอกเลยว่าผมคิดไว้ตั้งแต่ช่วงฮาโลวีนละนะครับผมจะทำช่วงฮาโลวีนแล้วก็คือจะไปแจกของนะครับหรือว่าแจก game pass นะครับนะก็จะเป็นแบบแจกพวก game pass ผลปีศาจเนี่ยให้คนในเซิร์ฟปกติธรรมดาทั่วไปทั้งโลกหนึ่ง สองแล้วก็สามนะครับนะเออก็คือแต่ช่วงนั้นคือ Roblox มันล่มครับเออไอช่วงที่แบบฮาโลวีนนะถ้าเกิดใครจำได้ตอนนั้น Roblox มันล่มนะครับนะล่มประมาณ สองสาม วันเลยนะครับนะโอ้โหคือแบบก็เลยทำไม่ได้นะครับแล้วก็เลยต้องแบบต้องมาเป็นช่วงคริสต์มาสแทนนะครับนะแล้วคริสต์มาสก็วันนี้นะครับนะมาอยู่ในธีมคริสต์มาสแล้วข้างหลังอะไรเนี่ยโอ้โหตายแล้วข้างหลังยังใจเกเรอีกนะโอ้โหผมเชื่อแล้วนะครับนะคนดูแบบเอาใจคนดูชาวใจเกเรอย่างนี้แหละเออเข้าใจเข้าใจนะครับนะก็เนี่ยครับมีอยู่ในธีมคริสต์มาสนะครับซึ่งเป็นอาจจะเป็นธีมคริสต์มาสที่แบบแตกต่างจากคนอื่นหน่อยนึงนะครับนะอ่าก็เดี๋ยววันนี้นะครับนะผมกับน้องๆใน clan นะครับนะจะไปแจกนะครับนะ game pass หรือว่าผลปีศาจอะไรพวกนี้ในเซิร์ฟธรรมดานะครับผมนะก็บางคนอาจจะไม่ได้แต่งเป็นธีมคริสต์มาสเหมือนผมนะเพราะว่าเนื่องจากว่าพวกน้องเขาอาจจะไม่ไม่มีเงินซื้อ Robux นะแล้วไปแบบแต่งตัวเป็นธีมคริสต์มาสเนาะเอออาจจะแบบมีน้องพีครับแค่น้องพีเป็น snowman นะครับนะเออน้องพีเป็น snowman เออครับที่เหลือก็อ่ะไม่เป็นไรครับถึงจะไม่แต่งตัวคริสต์มาสก็ไม่เป็นไรครับมาได้เหมือนกันเนาะเดี๋ยวเราจะไปลงเซิร์ฟนะครับนะทั้งโลกหนึ่งโลกสองโลกสามนะครับขออย่างเดียวคืออย่าเจอโปรเลยนะครับจะไปวันนี้จะมาตั้งแบบตั้งใจแจกของจริงนะวันนี้เราจะไม่ไม่ล่าค่าหัวเลยนะนะครับยกเว้นจะมีคนมาเปิดนะครับถ้ามีคนเปิดก็อีกอีกเรื่องนึงนะครับนะก็มีประมาณนี้นะครับนะก็ถือว่ามามาทำในช่วงคริสต์มาสทดแทนดีกว่าเนาะไหนๆก็จะคริสต์มาสแล้วเนาะนะครับนะก็มาทำแจกของหน่อยดีกว่านะครับนะโอเคไปเดี๋ยวเราไปเซิร์ฟปกติกันเลย
เฮ้ยกิลกาเมสลงตู้แล้วเพชรโอ้เพชรก็ไม่มีอีกทำยังไงดีวะเนี่ยโอ้
โอ้วันไดนายไม่มีเพชรสุ่มตัวใน All Star ใช่ไหมงั้นเราขอแนะนำร้าน Maru Shop เลยนะ ร้านกดเพชรแบบ All Star ราคาสุดคุ้ม และนอกจากนี้ถ้านายสนใจ game pass กับผลปีศาจราคาถูกๆใน map Blox Fruits ก็มีให้เติมนะ ส่วนผลปีศาจกับ game pass ใน map King Legacy ก็มีให้บริการเหมือนกัน หากสนใจนะ ลิงก์ใต้คลิปเลย โอเคครับวันนี้มาเซิร์ฟแรกนะครับผมนะเอานี้มีคนทิ้งผลปีศาจไว้ด้วยนะครับนะโอ้โหแต่ว่าเดี๋ยวมาดูว่ายังไงนะครับนะเซิร์ฟนี้นี่จะมีใครได้ไปครับเป็นผู้โชคดีครับผมเออเอ่อคนนี้หรือยังไงครับจะเป็นคนนี้หรือเปล่าครับ Ruler of Night นะครับนะกดตอนกลางคืนนะครับนะเออ อ้าวยังไงยังไง มีมีมีอะไรไหมเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนดูปฏิกิริยาคนในเซิร์ฟก่อนว่ายังไงนะครับแล้วเขาใช้เนี่ยเขาใช้ฟินิกซ์แล้วก็ชูซุยเหรอ โอ้โหใช้ฟินิกซ์และชูซุย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไป ไปดูเขาเขาตามมาไหมเดี๋ยวยังไงโอ้โหเขายังเป็นใส่หมวกแม่มดอยู่เลยอ่ะเออเขายังเป็นธีมฮาโลวีนอยู่เลยครับนี่คริสต์มาสแล้วคริสต์มาสแล้วนะครับนะเออ เราต้องมีอะไรแบบเปลี่ยนเปลี่ยนบ้างนะครับผม เขา <laughs> ถามว่าเขาตึงไหมเอ้าโอเควันนี้ไม่ไม่ได้มาตึงนะถ้าไม่ได้มาตึงอยากได้อะไรเดี๋ยวผมถามก่อนอยากได้อะไรไหนนายว่าไงอยากได้อะไร ไหนๆก็เจอเจอคนหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมถามก่อนว่าเขาอยากได้อะไรครับเออเดี๋ยวดูดิว่าเขาจะตอบเป็นไงนะครับผมถ้าบอกให้เขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าผล game pass อะไรอย่างเงี้ยเออเขาจะขออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวดูว่าเขาต้องการอะไรอยู่นะครับนะเออเราก็ไม่รู้โอ้โหแล้วทีมงานเราไปไอ้นี่นะครับนะเอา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 เขาเอาผลว่าทีทีมงานไปเอาใจเกเรใส่ด้วยนะครับเออเอาผลว่าโอ้ยเอาเอาผลอะไรครับไอ้ผู้โชคดีโดนลุมล้อมนะครับ เอ้ยเขาถามผลอะไรก็ได้เหรอครับ ผลอะไรก็ได้เหรอเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเอาไงใช้ใช้พี่สุ่มเนี่ยแบบสุ่มหรือว่าให้ให้ถามเขา เดี๋ยวไง
ถามดีกว่าดีกว่า ดีกว่าน่า
เออเดี๋ยวถามถามเขาดีกว่าพ่อหนุ่มคนนี้นะครับ ซี ดับเบิลยู เอ็กซ์ Leo ครับ เขายังอยู่ที่ธีมฮาโลวีนอยู่เลยครับนี่มันซีซั่นใหม่ละนะครับนะเอาผลอ๋อผลน้ำแข็งก็โอเค
เป็นน้ำแข็ง
ได้เลยครับจัดไปผลน้ำแข็ง โอเคถือว่าเป็นผลที่เอ่อไม่ได้แพงมากนะครับเขาเชื่ออ๋อเนี่ยคนนี้นะครับเดี๋ยวให้กิฟให้ผิดเดี๋ยวชิบหายเอานะครับโอเค เจ็ดร้อยห้าสิบเนาะเดี๋ยวให้เขาไปเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยครับผมอ่า อันนี้นี่เรียบร้อยครับให้ไปแล้วครับหนึ่งคนนะครับตอนนี้ได้ไปแล้วหนึ่งคนนะครับผมโอเค ก็นะครับนะ นี่ครับผู้โชคดี <laughs> โอ้โหคลิปเขาใจจริงโอเคนะก็ให้ไว้เนื่องในวันคริสต์มาสนะครับผมนะก็เอ่อหนึ่งปีมันมันมีครั้งหนึ่งเนาะนะครับนะคริสต์มาสมีหนึ่งปีมันมีแค่ครั้งหนึ่งก็ผมก็มาทำอีเวนต์นี้หน่อยดีกว่านะครับผมนะเพราะแบบ เดี๋ยวหน้าคอนเทนต์แจกของใน Blox Fruits เนี่ยนะครับนะมีค่อนข้างเยอะนะครับนะไม่ว่าจะเป็นช่องพี่เจมมี่หรืออะไรพวกเนี้ยนะครับนะก็มีเอ่อมากมายเลยครับที่เป็นคอนเทนต์แจกของนะก็เดี๋ยวผมนานๆที่จะทำอ่ะก็เลยมาทำเนื่องในวันคริสต์มาสไปเลยนะครับผมนะโอเคก็นะครับนะเดี๋ยวเราจะไปเซิร์ฟต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมมีคนทักทายผมว่ามีคนทักทายผมด้วยซันต้านะครับยังไง โอ้โห โอ้โหว่าไงนะครับหนุ่มน้อย Give me duck bait that all I want เอ้ยโอเคนะครับมีคนขอ duck bait อย่างนี้มาหาซันต้าซันต้าคลอสอย่างนี้โอเคนะครับนะนี่คือ duck bait นะครับที่จะมอบให้เลยนะครับผมนะมีคนมาขออย่างนี้นะเราจะเอ้าเอ้าเขาหายไปไหนวะเอ้า เออเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนะ
เซิร์ฟ
ออกเซิร์ฟเรียบร้อยครับ จบเลยครับ
เรียบร้อย
duck bait โอ้โหกะโอ้กะกำลังกำลังจับจะกำลังจะ give ให้ละนะครับนะโอ้โหคือแบบ จบเลยฮะเขาออกเซิร์ฟไปก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราพาทีมงานเรากลับไปโลกสองก่อนนะเดี๋ยวเราไปโลกสองบ้างนะครับไป โอเคครับมาขนย้ายชาวแก๊งทีมงานนะครับนะไปนี่กันโอเคนะครับนะไปโลกสองกันเลยนะครับผมโอเคครับมาเซิร์ฟโลกสองถัดไปละเดี๋ยวมาดูซิว่า เซิร์ฟนี้นี่จะเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับผมนะเออผมว่าผมว่าให้ ให้ผู้เล่นใหม่บ้างดีกว่านะครับนะให้ผู้เล่นคนนี้ดีกว่าคนนี้เวลแค่แบบ เออเจ็ดร้อยเองนะครับนะผมเห็นแล้วโอ้โหก็น่าเป็นผู้เล่นใหม่แบบเพิ่งมาฟาร์มอ่ะเนาะเดี๋ยวผมจะ ให้เอ่อเขาดีกว่านะครับเขาชื่ออะไรเนี่ย ชื่ออ๋อโอเคชื่อนี้เนาะ จอนจอนโอเคสองสี่สองสี่นะครับนะผมเลยให้อะไรเขาดีเขามีผลแสงแล้วเดี๋ยวผมให้อะไรเขาดีให้ เขาน่าจะไม่มีโยรุนะครับนะโอเคเมื่อกี้มีคนขอ Dark Blade อ่ะผมจะให้ Dark Blade เข้าไปนะนะครับนะโอเค Dark Blade นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ Dark Blade โอเค Dark Blade นี้นะชื่อเอ่อชื่อจอนจอนเนาะเออ ใช่ใช่จอนจอนโอเคจอนจอนนายเอาโยรุไปนะไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ อ่าแต่ก็ให้ไปก่อนนะครับจอนจอนโอเค give Dark Blade ไปนะครับผม ปึ๊บเรียบร้อยอ่ะให้ Dark Blade จอนจอนไปฮะแล้วก็แถมอ่าเดี๋ยวผมแถมให้นะแถมให้นะครับเป็นนี้ด้วย เป็นเอ่อ อี เอ็กซ์ พี คูณสองด้วยนะนะครับนะเออเห็นเขาเป็นผู้เล่นใหม่เพิ่งมาให้ อี เอ็กซ์ พี คูณสองไปยี่เอ่อสิบห้านาทีนะครับนะรีบไปฟาร์มนะจ๊ะพ่อหนุ่มคนนี้นะครับนะจอนจอนจอนซีน่าหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับโอเคอ่ะเอาไปเลย อ่าโอเคซันตาคลอสมาแล้วนะครับนะมาที่ โลกหนึ่งแล้วนะครับนะ โอ้โหเปิด <laughs> เปิดมาปุ๊บก็มีคน toxic ซะละนะครับทุกคนอ่ะไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่า จะยังไงนะครับนะเอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยมาเปิดอย่างนี้เหรอเฮ้ยมาเปิดอย่างนี้นี่ อ้าวอ้าวไม่รู้นะจ๊ะไม่รู้นะไม่รู้นะ โอเคโอเคเดี๋ยวเราดูก่อนนะว่ามีอะไรยังไงบ้าง นะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะดูว่าจะมีใครนี่ไหมเอ้ยโอ้ยโอ้โหมีคนในนี่มีคนมาตีกันนะครับนะโอ้โหแต่ไม่เป็นไร <laughs> นะครับนะเขาไม่ได้มาตีเรานะถ้าเกิดเขามาตีเราเดี๋ยว เดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงนะครับประมาณนี้ รอบนี้ไม่ค่อยเจอนะครับ ผมรู้สึกว่ามัน มันดูเออเงียบๆเหงาๆนิดนึงอ่ะนะครับ เออ ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะนะครับนะโอเคก็เดี๋ยวไปเอาเป็นว่า ผมจ่ายนี่แล้วกันเนาะให้ อี เอ็กซ์ พี คูณสองพ่อหนุ่มคนนี้แล้วกันนะชื่อคนนี้ชื่ออะไรชื่อ อ๋อโอเคชื่อโมโหค่าหัวสี่พันนึงเหรอไม่เป็นไรนะครับนะนายเอาคูณสอง อี เอ็กซ์ พี ไปเลยนะครับนะเอาคูณสอง อี เอ็กซ์ พี ไป นะครับ ชื่อ อ๋อชื่ออ๋อโอเคเป็น display name อ่ะ เอาไปเลยนะครับผม โอเคไหนมาเยี่ยมเยือนหน่อยซิโอ้โหรอบนี้นี่คนอยู่เกาะลิงเยอะหรือเปล่าวะ ก็ไม่ได้ อืมไม่ได้เยอะมากนะมีประมาณกี่คนอะ <laughs> มีประมาณสองคนนะครับนะเออมีประมาณสองคนแล้วมีเกาะเกาะกลางอีกเออเกาะกลางอีกสองคนนะครับนะอ่ะก็เดี๋ยวมาดูว่ามีใคร ต้องการอะไรไหมเออทำไมรอบรอบนี้แลดูไม่ค่อยเจอคนไทยเลยนะครับนะหรือว่าเขาเอ่อเจอโปรเยอะก็เลยไม่ไม่ค่อยได้เล่นกัน <laughs> ผมก็ไม่รู้นะนะครับเพราะว่าตอนนี้เห็นเขาบอกว่าโปรมันกลับมาระบาดเออเอ้ยมีสามคนนี่หว่ามีคนนี้ด้วย นะครับคนนี้เขาไปทำ quest อยู่ นะครับเดี๋ยวผมมาดูว่า อ่า ตามความ ต้องการเขาดูที่ว่าเขาต้องการอะไรดีนะครับนะเออ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับนะคนนี้นี่ว่าไง ชื่อ เอ็น พี ซี ด้วยนะครับนะ เล่นผลไฟอ๋อคนนี้เล่นผลไฟเนาะโอเค อ่ะว่าไง <laughs> เขาเขาถึงก็ถอยเขาถอยเลยอ่ะว่าไงมีเจ้าอะไรไหม เจ้าอะไรอ๋อเกาะแมกมาโอเคโอเค เกาะแมกมาโอเค เกาะแมกมาใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปมานี่ก่อนเอ้า เขาคุยกับใครเอาเขาคุยกันเองเหรอ หรือยังไงมานี่เดี๋ยวพาไปนะครับ เออเกาะแมกมาชื่ออะไรวะเดี๋ยวก่อน นี่ป่ะโอเคเดาเอามั่วๆนะครับนะเออถูกด้วย ถูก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 อุ้ยโดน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  damage แมกมาครับโอเคโอเคถูกด้วยอ่านะครับนะมาเกาะแมกมาละ นะครับผมตอนนี้ก็พาเขามาฟาร์มนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวใจดีครับเดี๋ยวให้ อี เอ็กซ์ พี คูณสองเข้าไปนะเดี๋ยวชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไรเอ่ยคนนี้ชื่อโปรเอสอีกแล้วเหรอโอเคคนคนนี้เนาะใช่ไหมวะเออน่าจะคนนี้แหละนะครับนะ ชิน เอ็กคิว โอเคนะครับนะ อ่าเดี๋ยวให้เข้าไปครับประมาณอ่าหนึ่งชั่วโมงครับนะหนึ่งชั่วโมงนะ โอเค ไหนมาหาวัยรุ่นที่เกาะลิงมาหน่อยสิว่าสุ่มผลเป็นไงบ้างนะครับนะมาเยี่ยมเยือนหน่อยเยี่ยมเยือนเยี่ยมเยือนนะครับคนนี้เวล เวลหนึ่งร้อยคนนี้เวลเจ็ดร้อยโอเคคนนี้นี่ไปน่าจะไปโลกโลกสองแล้วนะ โอเคนะครับนะ ตอนนี้ก็ give ให้ละโอ้อ๋อโอ้โหเมื่อกี้เขาตกใจเลยฮะเขาบอกว่าโอ้ my god ชิโร่ give me หนึ่งชั่วโมง อี เอ็กซ์ พี นะครับนะโอเค นะครับนะไม่รู้ว่าเขารู้จักผมหรือเปล่านะเออแต่ก็ให้ไว้ก่อน นะครับนะเออให้ไว้ให้ไว้นะครับนะรับไปนะครับนะเนื่องในวันคริสต์มาสนะครับผมนะอ่ะ รู้สึกว่าเขาจะอะไรเนี่ย เขาเป็นเวลหนึ่งเองอ่ะเอ้ยไม่ใช่ดิเวลหนึ่งร้อยเองนะครับนะโทษทีโทษทีเมื่อกี้พูดผิดนะครับเวลหนึ่งร้อยอ่ะเดี๋ยวผมจะให้อันนี้ไปครับให้อะไรไปดีให้เอ่อ เอาเป็น คูณสองเงินหรือเออเออคูณสองเงินแล้วกันนะครับนะ จะได้แบบฟาร์มเงินได้เร็วๆนะแล้วก็ไปซื้อพวกเอ่อฮาคิสังเกตอะไรพวกนี้เนาะเพราะว่าเขาเวลน้อยครับเงินก็เบลีค่อนข้างจะแบบจำเป็นอยู่เหมือนกันนะเวลาแบบไปซื้อพวกดาบซื้ออะไรพวกนี้เอ้า มีคนไปตีเขาโอ้โหจบเลยครับแล้วยังไงเนี่ยมาเปิดเหรอเอ้ามาเปิดเหรอเดี๋ยวจะหาว่ารังแกผู้เล่นใหม่ไม่ได้นะในเมื่อนายมาเปิดเราอย่างเงี้ย นายมาเปิดเราอย่างงี้ไม่ได้นะไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะครับนะ โอเคโอ้โหเมื่อกี้กะกำลังจะให้ game pass เขาเลย นะครับนะโอ้โหแต่แบบ โดนนี่เขาขัดไปอ่ะนะครับนะเอ้ยโอเคเขายังเกิดใหม่ที่นี่อยู่นะครับนะ เขาเวลหนึ่งร้อยโอเคเพราะงั้นเงินเบลีเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบจำเป็นในการแบบ ใช้ในการซื้อผลปีศาจนะครับหรือไม่ก็ ใช้ในการซื้อพวกแบบ ดาบอะไรพวกนี้นะครับนะเออเวลาแบบไปทำในอนาคตด้วยยังไงได้ใช้นะครับนะเอาไปเลยนะครับนะเงินคูณสอง ชื่ออะไรเนี่ย เอ็น พี ซี เอ้าพูดไม่ทันไรเขาออกออกเกมไปซะละ <laughs> นะครับนะโอเคเดี๋ยวไปนี่ก่อนเดี๋ยวดูก่อนว่าคนนี้ นายต้องการอะไรบ้างคนนี้ คนนี้เวลเอ่อสี่ร้อยกว่าแล้วโอเคแสดงว่ามามาไกลแล้วเนาะคนนี้ แต่ไม่รู้ว่ามี mastery คูณสองมานะเอองั้นเดี๋ยวคนนี้ค่อนข้างที่จะมามาไกลอยู่ว่าเวลสี่ร้อยแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะให้เป็นไอ้นี่ไปนะเป็นคูณสอง mastery ไปไม่รู้ว่ามีป่ะนะถ้าไม่มีก็รับไปเลยนะครับนะให้ไปเลยนะครับ นี่ โอเค mastery คูณสองฮะเอาไปเลยครับผมอ่า มานะครับเซิร์ฟนี้เรามาเจอคนที่เกาะลิง นะครับแล้วเขาบอก help ว่าไงนายให้ช่วยอะไร โอเคนะอยากให้เราช่วยอะไร อ๋อช่วยซื้อเรือ โอเคอ่ะได้เลยเดี๋ยวเราเอาเรือแบบหรูๆให้นายไปเลยนะครับนะมานี่เลยเอ้ยเอ้ยมีคนเปิดอ้าวฮันแน่มีคนอยากเล่นเหรอได้เลยนะครับนะอยากเล่นใช่ไหม ได้ดิอย่างเงี้ยมา แต่ผมเล่นผมประตูนะอยากเล่นใช่ป่ะได้เลย อือหือเปิดเคนค้างด้วยครับทูยากนะจูซุยเจอเคนค้าง นี่เล็งไปก่อนนะครับนะ อ่ะปึ๊บปึ๊บนี่หายหายไปแล้วหายไปแล้วโอ้โหหลบหลบเก่งเว้ยหลบเก่งเว้ยมามามา โอเคนะครับนะอุตส่าห์จะมาแจกของมาเปิดอย่างนี้ก็ได้เล่นดีนะครับนะได้เล่นเหมือนกันได้เล่นเหมือนกันนะเออมา เรื่องผมประตูไม่เก่งขออภัยไม่ใช่โนเนมนะโทษทีนะครับผม ไม่ใช่ไม่ได้เก่งเหมือนโนเนมด้วยนะครับนะ โอ้เคนค้างยับเลยว่ะผมทำอะไรไม่ค่อยได้นะโอเคนี่ไงตีเข้าละนะครับนะ หวังว่าคงจะไอ้นี่ละแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ไงนี่ไงเราไปโดนคาบูชาเขาไปโดนคาบูชาโอเคเมื่อกี้ดีเดะนิดนึงนะครับ นี่ไงนะครับมา นี่ไงจะไปไหนไม่ให้หนีไม่ให้หนี นี่ไงไม่ให้หนีโอ้โห no reward <laughs> ตายแล้วนะครับแล้วโอ้โหตีตั้งนานทับเป็นเชิงเยอะเหลือเกินแม่ <laughs> อ่าโอเคนะครับนะ ไงนายนายไม่มีเงินซื้อเรือไหมโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะให้ อี เอฟ พี คูณสองนายนะไป ฟาร์มในพวกนี้โอเคไหมเดี๋ยวเราจะให้ไปนะครับนะไว้ฟาร์มด้วยนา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 ยชื่ออะไร นายชื่ออ๋อโอ โออะไรอย่างโอเคอ่ะเดี๋ยวไปนะครับนะ เดี๋ยวเราให้เงินนายไปนะครับผมนะแล้วก็เอาไปฟาร์มไว้นะครับนะจะได้มีเงินเอาไว้ซื้อทำพวกของพวกนี้ได้สะดวกนะครับโอเคเอาไปเลยโอเคไหนมาดูซิเซิร์ฟนี้นะครับนะรอบนี้เอา <laughs> ซูชิตะมาแล้วนะฮะนะกันไว้เผื่อเจอคนไอ้นี่อีกนะครับนะเอาซูชิตะมาแล้วนะครับผมก็คนนี้นี่เวลสามสิบสองเองเหรออ๋อโอเคดูน่าจะมีผลเนาะก็เดี๋ยวจะเป็นคนสุดท้ายแล้วนะครับนะที่ผมเจอในวันนี้นะครับนะก็จะแจกนะอ่ะนายชื่อ อาร์ เอ็น โอเคอันนี้ค่าหัวสองสองพันเองอ่ะเดี๋ยวผมจะให้นะครับนะผลพระเข้าไปนะเออผลพระเดี๋ยวต้องไปไป gift ที่ที่เกาะแรกเออต้องไป gift ที่เกาะแรกนะครับนะไอเกาะกังหันลมนะโอเค นี่ฮะเดี๋ยวให้ gift ไปเลยนะเป็นผลพระนะครับนะโอเคเรียบร้อยครับ gift เขาไปให้เขาเรียบร้อย นะครับผมนะอ่าก็เดี๋ยวเราไปดูเขาหน่อยแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับนะเรา gift ผลพระให้นายแล้วนะครับนะโอเค นายเอาผลพระไปเลยนะนะครับผมนะโอเคก็เดี๋ยวรู้สึกว่าเขายังจะยืน <laughs> ยืนค้างอยู่ อ่าเขายังจะยืนค้างอยู่นะโอเคยืนค้างอยู่ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวแถมให้นะครับแถม อี เอ็กซ์ พี คูณสองให้สิบห้านาทีแล้วก็นายก็รีบไปฟาร์มนะโอเคไหมอ่ะนี่แถมให้ นะครับผมนะโอ้โหนี่คือเหมือนแบบเขาน่าจะยังแบบไม่ค่อยรู้ตัวนะครับนะเออแต่ไม่เป็นไรครับเขาน่าเป็นผู้เล่นใหม่จริงๆแหละถ้าไม่รู้ตัวไม่เป็นไรครับเอาไว้เลยนะครับนะเก็บไว้ นะครับผมนะโอ้โหสุ่มได้ผลยางด้วย นะครับนะก็มีประมาณนี้สำหรับซานตาคลอสชิโร่นะครับนะไปแจกของนะแล้วโลกสามยันโลกหนึ่งนะครับผมนะก็มีประมาณนี้ถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้อีกก็กดไลค์มาเยอะๆนะครับนะกดติดตามผมด้วยนะขอบคุณมากๆนะครับผมนะมีประมาณนี้นะครับนะคอนเทนต์แจกของผมไม่ค่อยได้ทำบ่อยอยู่แล้วนะครับนะก็จะนานๆครั้งจะทำทีนึงอ่ะนะครับนะเออประมาณนี้นะครับนะก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับนะที่เข้ามารับชมนะอ่ะถ้าเกิดเอ่อรอคอนเทนต์แบบนี้อีกก็เดี๋ยวนานๆที่อาจจะมีอีกนะครับนะแต่ก็รอติดตามไว้ได้เลยนะครับนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับผม